สวัสดีครับสาระพันคลิป ระหว่างรอวัตถุดิบที่จะถ่ายทำรุ่นต่อไปนะครับ เห็นคอมเมนต์สังเกตคอมเมนต์เข้ามาก็อยากจะแบ่งปันซ้ำอีกรอบนะครับเพราะ รุ่นนี้คือ SONIC นะครับ รหัสของ SONIC ก็คือ เค จี เอส นะครับ เค จี เอส ไฟฟ้าคล้ายๆกับโนวานะครับแต่ว่าเมนนะครับปัญหาเรื่องเมนเดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่นักเรียนนักศึกษาบุคคลทั่วไปนายช่างที่เปิดร้านนะครับ อ้าวไหนว่าเมนสีดำไม่ใช่นะครับ SONIC เมนสี ขาวเขียว นะครับ สีดำไปใช้เลี้ยงกล่องเฉยๆเส้นเดียวนะครับ มีฟิวสองตัวอยู่ท้ายเบาะนะครับถ้าหากท่านมีรถ SONIC อยู่อันนี้เป็น take สอง take แรกใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็ ขยับดูวงจรลำบากก็เลยถือมืออาจจะสายไปสายมาขออภัยนะครับขอบคุณบริษัท Honda ที่เปิดเผยข้อมูลนะครับ ไม่หวงนะครับทำให้มีผลกับยอดขายนะครับ มีอะไรก็ไม่ค่อยจะหวงนะครับแต่ว่าตอนอบรมนี่ ไม่ไม่ค่อยบอกนะครับไฟฟ้านะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่ถามก็ไม่บอกนะครับอันนี้ผมก็แกะเองนะครับเผอิญมีข้อมูลมีเอกสารนะครับก็อยากจะแบ่งปันนะครับ อันนี้คือเริ่มต้นนะครับแหล่งจ่ายไฟมาตรฐานติด เครื่องยนต์นะครับ ก็คืออัลเทอร์เนเตอร์นะครับอัลเทอร์เนเตอร์หรือล้อแม่เหล็กนะครับล้อแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดเกิดไฟฟ้ากระแสสลับขึ้นมานะครับ มีแจ็คมีสายสามเส้นนะครับของ SONIC มี pulse coil เส้นหนึ่งนะครับน้ำเงินเหลืองนะครับ บี ยู วาย นะครับ บี ยู ทับ Y นี่ก็คือ Blue Yellow นะครับ น้ำเงินเหลือง มีสายสีขาวคือไฟชาร์จนะครับสายสีเหลืองคือแสงสว่างนะครับ สายสีเหลืองสีขาวหรือ pulse coil ก็จะเป็นกระแสสลับ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าผลิตที่ไหนนะครับในโลกนี้ก็จะต้องเป็นกระแสสลับก่อนนะครับ เอาละครับขึ้นมาเอาทีละเส้นนะครับ สำหรับ น้ำเงินเหลืองนะครับ pulse coil ไม่ต้องนะครับเพราะว่าไปที่วงจรจุดระเบิดวงจรจุดระเบิดถ้าอยากดูอีกทีก็มีคลิปแล้วนะครับ SONIC แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเปิด playlist เป็นนะครับ เรามาซ้ำสีขาวกับสีเหลืองนะครับ เนื่องจาก ใช้ขาตั้งกล้องก็ใส่ไปใส่มาเหมือนเดิม ใช้มือพยายามนิ่งแล้วนะครับ ผมใช้ปากกาเน้นข้อความนะครับเอาสีเหลืองก่อนนะครับสีเหลืองขึ้นมากี่โวลต์ครับช่าง คันนี้ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันรอบมากรอบเครื่องสูงไฟก็ออกมาเยอะนะครับ แล้วก็มาจัดการด้วยอุปกรณ์ภายนอกก็คือแผ่นชาร์จนะครับ ขึ้นมาเห็นไหมครับปากกาเน้นข้อความสีส้ม นะครับ yellow เหลืองนะครับ มีสามแยกเห็นไหมครับสามแยก อ่าสามแยกออกจากสามแยกนี้ไปไหนครับ อ่าตามเส้นไปเลยเห็นไหมครับ yellow yellow เขาทำเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแต่มันเยอะมันจะงงนะครับ อันนี้คือสวิตช์แฮนด์นะครับ ก็ไปที่ SONIC เปิดปิดไฟหน้าได้ด้วยสวิตช์แฮนด์เหมือน Nova S นะครับ พอ อ่า เดี๋ยวนะครับดูรู้สึกว่ามือจะ เล่นย้ายย้ายขาตั้งกล้องดีกว่าครับ นี่นะครับวงจรทั้งหมดของ SONIC แต่เราจะพูดถึง ไฟที่เอาไปใช้งานนะครับแล้วก็ ไฟสัญญาณต่างๆก็ดูคล้ายๆกันทั้งนั้นนะครับทั้ง Nova S เดี๋ยวไปดู playlist Nova S นะครับก็ได้นะครับไฟเลี้ยวแตร เกวัดน้ำมันนะครับก็เจาะหลายรุ่นให้ดูแล้วนะครับเจาะ Dream ก็มีหลักการนะครับอันเดียวกันนะครับ เมื่อกี้มาถึงสวิตช์แฮนด์นะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ที่ใช้ปากกาสีส้มทับ เน้นข้อความนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ไฟแสงสว่างนะครับ เข้ามา มีเสียงแมวรบกวนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ที่สวิตช์แฮนด์นะครับเปิดปิดไฟได้นะครับ SONIC ก็เปิดปุ๊บนะครับอยู่ในภายในสวิตช์ก็จะ ต่อสายอยู่ภายในนะครับ เปิดปุ๊บออกเป็นน้ำตาลนะครับ อีกสายหนึ่งออกจาก ปุ่มเปิดนะครับ on เหมือนสวิตช์ธรรมดานะครับก็จะต่ออยู่ภายในสวิตช์นะครับ ไปที่สวิตช์สูงต่ำนะครับ low high นะครับ low ก็คือต่ำ high สูงนะครับ ออกไฟต่ำเป็นสีขาวก็ไปหลอดไฟหน้า ไส้สีขาวลงกาวเขียวครบวงจรนะครับไฟต่ำติด high ก็เหมือนกันนะครับไป หลอดไฟหน้ามีสองไส้นะครับ อีกสวิตช์ที่อยู่ด้วยกันนะครับ สวิตช์ แตรนะครับแตรนะครับเห็นไหมครับเมนมาขาวเขียวนะครับขาวเขียวมาจากไหนเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ แล้วก็ลง กดสวิตช์เสร็จแล้วก็ไปเขียวอ่อนนะครับเขียวอ่อนก็ไปที่แตรนะครับลงกาวที่แตรนะครับลงกาวที่แตรเขียว แอล จี เขียวอ่อน นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่ด้วยกันสวิตช์อันเดียวนะครับ เป็นแบบเก่าที่เป็นแข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับไม่เหมือนทุกวันนี้เป็น บอบบางแยกเป็นสวิตช์ไข่สวิตช์มันเหมือน เวฟร้อยสิบ ไอพวกนี้นะครับทำมาใหม่บอบบางนะครับแต่แยกเปลี่ยนส, สะดวกแต่ความเปลี่ยนนะครับ เมื่อกี้ เมื่อออกเป็นสีน้ำตาลนี่ไปไหนครับ หลอดสีน้ำตาลนี้ก็จะไปใช้ ไฟเรือนไมล์นะครับ ที่เป็น ส่องสว่างนะครับ เวลาเครื่องยนต์ติดนะครับ ไฟหลอดไฟท้ายนะครับไฟหรี่ท้ายนะครับ ท่านเจอ สี บี อาร์ นี่บราวน์น้ำตาลอยู่ตรงไหนยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ชุดเรือนไม้นะครับ ชุดเรือนไม้มีบราวน์ไหมนะครับดูนะครับ มีนะครับ นี่ครับ บราวน์บราวน์บราวน์ บี อาร์ เส้นหนึ่งมาหลอดนี้ นะครับ รู้สึกว่าเรือนไม้จะมีสองหลอดนะครับ นี่ครับไฟหน้าปัดเขาเขียนไว้นะครับสิบสองโวลต์ หนึ่งจุดเจ็ด วัตต์คูณสองนะครับบราวน์นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ไปหลอดไฟท้ายนะครับไปดูที่หลอดไฟท้ายมีบราวน์ไหม นี่ไงครับ อันนี้คือ อผ่านสวิตช์มาเปลี่ยนสีเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับไฟแสงสว่าง ต่อไป อันนี้ยังเป็นกระแสสลับนะครับหลอดไฟรับได้ทั้งกระแสสลับและกระแสตรงนะครับ หลอดไฟท้ายก็มีสองไส้ในหลอดเดียวกันนะครับไฟเบรกกับ ไฟหรี่นะครับ ต่อไปเป็นสายสี ขาวนะครับ สายสีขาว อ่าเดี๋ยวขยับหน่อยนะครับดีกว่าให้มันสายไปสายมานะครับ อันนี้ขึ้นมาจากอัลเทอร์เนเตอร์เหมือนกันใช่ไหมครับขาวอ่าผมใช้ปากกาเน้นข้อความสีเขียวนะครับเพราะว่า อ่า W ไว้นะครับ ขาวนะครับ จาก field coil อ่าขดเดียวกันนะครับเมื่อกี้เหลืองแบ่งไปครึ่งครึ่งนะประมาณนั้น ครับแต่ขาวทั้งขดเลยนะครับขดมันเยอะนะครับ SONIC อ่ากี่ขด จำไม่ได้นะครับ แปดเก้าขดนะครับแต่ ออกแบบมาให้มันรับสนามแม่เหล็กให้ได้มากที่สุดเฉยๆนะครับ วิ่งไปที่ เป็นกระแสสลับเหมือนกันนะครับไปที่แผ่นชาร์จนะครับ ไปที่ regulator rectifier เหมือนกันนะครับ เพื่อจะไปผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในนะครับ ในแผ่นชาร์จ แล้วแปลงไฟจากกระแสสลับนะครับ เป็นกระแสตรงนะครับ ออกที่ R สีแดงนะครับ ถ้ามันเยอะก็จะตัด ตัดทิ้งเหมือนกับสีเหลืองเลยนะครับ เพื่อให้เป็นการชาร์จแบบค่อยๆชาร์จนะครับ ไม่ใช่ overcharge ส่วนมากแล้ววิศวกรออกแบบที่ เจ็ดแปด โวลต์เองนะครับ จะกี่บิดยังไงก็ออกมาแค่นั้นนะครับ เพราะว่าวงจรตัด ลงกราวสีเขียวสรุปว่าแผ่นชาร์จมีสี่เส้นนะครับ เหมือนกันกับ Nova S เหมือนกับ Dream เหมือนกับหลายๆรุ่นเก่าๆของ Honda นะครับ พอออกแดงไปไหนครับ แดงนะเราตามเส้นสีแดงที่ใช้ปากกาเน้นข้อความ นะครับ นี่ครับ ก็จะมานี่ ผ่านฟิวส์หลัก สิบห้า แอมป์นะครับ ออกจากฟิวส์ชาร์จลงแบตเลยนะครับ นี่คือแหล่งพลังงานแหล่งที่สอง อ่า ถ้าแบตชาร์จไม่เข้าล่ะ หรือแบตไม่มีมันก็มานะครับ มามาก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็อยู่แถวนี้แหละนะครับ ขั้วลบก็ลงกาวเขียวเห็นไหมครับ จี สอง จี สาม อะไรก็แล้วแต่มันจำนวนเส้นเฉยๆนะครับ จี หนึ่ง จี สอง จี สาม G Green เขียว Honda กาวสีเขียวนะครับ พอ แบตเตอรี่มันก็ชาร์จลงแบตแล้วก็วิ่งไฟธรรมชาติไฟมันก็ตรงไหนสะดวกมันก็ไปนะครับ วิ่งไปวิ่งมานี่แหละครับ กลับมาออกจากฟิว ออกจากฟิวนะครับ เป็นสามแยกเห็นไหมครับ ก่อนที่จะผ่านฟิวเข้าแบตมีสามแยกดักนะครับ สามแยกนี้ไปไหนครับ เข้าใจไหมครับ มาจากแผ่นชาร์จมาปุ๊บเจอสามแยกนะครับ อ่า ก็ไม่ได้ใช้อะไร อ่านะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปชาร์จแบต ถ้าใช้งานมันก็จะวิ่งไปนี่นะครับ อ่าเป็นแหล่งพลังงานสองแหล่ง ว่างั้นเถอะต่อขนานกันตรงนี้ถือว่าต่อขนานใช่ไหมครับ ผ่านฟิว อ่าเปิดสวิตช์กุญแจแล้วมันไม่มีไฟก็คือดูฟิวส์ฟิวส์ขาดไหมครับ ก็คือตัดไฟจากแบตเตอรี่นะครับ อ่าถ้าฟิวส์ไม่ขาดมันก็จะมานี่นะครับ มานี่ตามปากกาเน้นข้อความสีเขียวอ่อนนะครับไป ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ สายไฟอ่า ตัวนี้คือสวิตช์จุดระเบิดนะครับ ก็คือสวิตช์กุญแจนั่นเองสวิตช์กุญแจ SONIC เข้าหนึ่งออกหนึ่งนะครับเข้าแดงออกเป็นดำนะครับ ไม่ใช่เมนนะครับดำไม่ใช่เมนทั้งหมดออกจากดำแล้วไปไหนครับ ดำมีสามแยกอีกแล้ว ตรงนี้เป็นสามแยกนะครับ ตามแยกนี้ไปซิ ตามแยกนี้ไปเส้นเดียวเลยไปไหนครับ ไปที่ กล่อง ซี ดี ไอ นะครับนี่คือเมนไปเลี้ยงกล่อง ซี ดี ไอ เฉยๆ ผ่านฟิวส์สิบห้าแอมป์นะครับมานะครับ มามาผ่านสวิตช์กุญแจแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับเข้ากล่องมีจุดเดียวนะครับสำหรับ SONIC ใช้สีดำแค่จุดเดียว แล้วเป็น เมนหลักสีอะไรนะครับสามแยก นี่นะครับ สามแยกนี้ไป ผ่านฟิวส์รองสิบแอมป์นะครับ ออกจากฟิวส์รองนี่ครับเมนนะครับ ขาวเขียว ดับเบิลยู จี ขาวเขียวนะครับ อ, ออกจากขาวเขียวเขาก็จะเขียนภาษากำกับไว้เห็นไหมครับ ฟิวส์ที่นอนอยู่ใต้เบาะนะครับ สิบแอมป์นะครับ ก็จะไปใช้กับอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็จะไปสวิตช์ไฟเลี้ยวไปแตรไปมาตรวัดไปมอเตอร์พัดลมนะครับ ก็เห็นพัดลม SONIC หมุนไหมครับ ทำไมไม่หมุนเพราะว่าความร้อนไม่ถึงนะครับ วิศวกรตั้งไว้เยอะเกินไปนะครับมันไม่ทำงานนะครับ ถ้าทำงานแบตจะไม่พอแล้วก็ต้องทำไว้เยอะๆหน่อยเดี๋ยวไปพัดลมเป่าเล่นซะหมดเลยนะครับ เออพูดถึง อันนี้คือเป็นกระแสตรงออกมาเป็น เห็นไหมครับ เมนคือขาวเขียวนะครับไม่ใช่ดำนะครับดำมีเส้นเดียว ก็ จะเอาไปใช้งานเป็นกระแสตรงไปใช้งานต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างไปไหนมั่งเห็นมีขาวเขียวอยู่ที่ไหนนั่นคือเมนนะครับ SONIC นะครับไม่ใช่ดำนะครับ นี่ครับเส้นหนึ่งขาวเขียว อันนี้ไปไหน นะครับเป็นเมนไปเลี้ยง อะไรครับ หน้าปัด นะครับ ไปเลี้ยงหน้าปัดขาวเขียวเห็นไหมครับ ขาวเขียว เกวัดอุณหภูมิ นี่ขาวเขียวหนึ่ง อันนี้ เกวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง มีอีกไหมขาวเขียวนี่ ขาวเขียว สัญญาณไฟเกียร์ว่างนะครับเกียร์ต่างๆขาวเขียวหมดเลยนะครับเป็นเมนเห็นไหมครับขาวเขียวขาวเขียวขาวเขียว อ่าอันประมาณนี้ครับสำหรับ SONIC อ่าก็คือเป็นห่วง อ่าที่เคยรีวิวไปแล้วเป็นห่วงว่าจะไม่เข้าใจ ไปเจอสีดำหาเมนสีดำไม่เจอไม่ใช่นะครับ SONIC คือสีขาวเขียวเป็นเมนนะครับ อ่าสำหรับ รายละเอียดอย่างอื่นก็ ทำยังไงครับ เดี๋ยว ค้างไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ค้างไว้มีประโยชน์ไหมครับซูมเอาเองซูมดูนะครับ อืม อ่ามาถึงตรงนี้ก็คงพอแค่นี้สำหรับ SONIC เจตนาก็คือต้องการให้เข้าใจสายเมนเฉยๆแล้วก็ค้างวงจรอย่างอื่นก็สน ติดปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาได้นะครับยินดีให้ความช่วยเหลือทุกท่านนะครับ ตามที่เราคุยกันอยู่นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับรอวัตถุดิบอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ